สวัสดีครับ มาพบกับบอยอีกแล้วนะครับ กับเพจ Nissan OK-DEE เดี๋ยววันนี้บอยจะมาจัดโปรโมชั่น Nissan Almera Sportech กันนะครับ ก่อนจะไปรับฟังโปรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ มารับฟังโปรเลยครับ คันนี้เลย Nissan Almera Sportech ราคารถจะอยู่ที่ 675,000 บาท กับคันนี้สีขาวหลังคาดำเพิ่มค่าสีอีก 15,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นใช้เงินออกรถเริ่มต้น 19,000 บาท หรือลูกค้าเลือกรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษ ดอกเบี้ย 0% ก็ได้นะครับ หรือลูกค้าท่านไหนตั้งงบในการออกรถไว้เท่าไหร่ ทักมาสอบถามกันได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาชมรถกันเลยนะครับ มาเลยครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ มาพร้อมกันชนหน้าใหม่ ตัดขอบด้วยสีบรอนซ์เงินนะครับ มาต่อนะครับ มาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างตัวล้อแม็กนะครับ จะเป็นล้อแม็กลายใหม่นะครับ เป็นล้อแบบ two-tone เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ ถัดมาตรงกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างก็จะตัดด้วยสีดำนะครับ มีพร้อมไฟเลี้ยวด้านข้าง แล้วก็ตัวด้านบนนะครับ อันนี้หลังคาจะเป็นหลังคาสีดำนะครับ เป็นหลังคาดำมาจากโรงงานนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวบอยจะพามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายนะครับ เริ่มจากฝากระโปรงท้ายจะมีสปอยเลอร์หลังมาให้จากโรงงานเลยนะครับ ดูแล้วสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนกันชนท้ายนะครับ ก็ดีไซน์ใหม่มาพร้อมสีดำตัดด้วยขอบสีเงินนะครับ แล้วก็โลโก้ Sportech ตัว Sportech ก็จะประมาณนี้ครับผม หากลูกค้าท่านไหนสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ สามารถทักมาสอบถามทางเพจ Nissan OK-DEE ได้เลยนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ